ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผ่านสุวรรณ์พรชัย channel ครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ เห็ดขอนอีกคือเก่าครับผม สิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งขอนเห็ดกองนี้ครับ ผมได้ คลุมผ้า อบเชื้อ ประมาณสามมื้อ สิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งว่าสิมีอิหยัง เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ่ สิมีเชื้อเดินบ่ ขอนเห็ดกองนี้ก็ประมาณสี่เดือนครับ ที่แรกผมใส่เชื้อแล้วก็มากองไว้บนฮ้านกันมดกันปลวกโดยบ่ได้คลุมผ้า ก็บ่มีเชื้อขาวให้เห็นเลยครับ ผมเลยเอาลงแช่น้ำคืนหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นมากองใหม่ แล้วก็คลุมผ้าอบเชื้อลองเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด ก็ตั้งแต่มื้อคลุมผ้าอบเชื้อกับมื้อนี้เป็นมื้อที่สามครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับผม จากการทดลอง ก็รู้สึกว่าสิดีอยู่ครับ เมื่อก่อนผมเอากองไว้ สามสี่ สี่เดือนโดยบ่ได้คลุม สิบ่เห็นเชื้อขาวๆแบบนี้เลยครับ จากการลองคลุม บ่มเชื้อ สามมื้อกับมื้อนี้ก็เห็นเชื้อสีขาวๆเดินตามขอนแล้วครับ จากการทดลอง ผมคิดว่า ท่านใดที่เริ่มเฮ็ด ปลูกเห็ดขอน พอใส่เชื้อแล้วกองแล้ว น่าสิคลุมอบเชื้ออยู่ครับ สิเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ ให้เชื้อเห็ดของเราสมบูรณ์ สิเดินเต็มขอนไวกว่าบ่อบครับ ผมก็สิเปิดไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็สิมาคลุมไว้คือเก่าครับ คลุมไว้แล้วก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ จนกว่าสิเป็นดอกพู้นล่ะ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณส่ำนี้เนาะครับ แค่อยากพาพี่น้องมาเบิ่งว่า การบ่มเชื้อกับบ่บ่มเชื้อมันต่างกันจั่งใด ก็คิดว่าต่างอยู่ครับ ตอนแรกผมก็ยังบ่รู้ ผมก็ใส่เชื้อแล้วผมก็มากองไว้ซื่อๆครับ บ่ได้บ่ม ก็บ่มีเชื้อขาวให้เห็นแบบนี้ครับ แต่ผมมาบ่ม แค่สามมื้อก็เห็นเชื้อเห็ดขาวแบบนี้ครับ หมายความว่าเชื้อเห็ดเขาก็ต้องการอุณหภูมิที่อบอ้าวครับ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนา สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม